สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาตามกันต่อกับสูตรเก่าอีกสูตรหนึ่งนั่นก็คือสูตรคำนวณเด่นล่างระยะยาวนะคะซึ่งอันนี้เราไล่เรียงไปให้ทั้งหมด15งวด งวดนี้นะสถิติตัวเด่นก็มา1ตัว นะนั่นก็คือเลข2มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างค่ะ สถิติทั้งหมดระยะยาว15งวดงวดถัดไปเป็นงวดที่16นะสูตรคำนวณคำตัวแทนด้วยหลักร้อยบวกกับหลัก10บนคูณ4บวกหลักหน่วยบนคูณ2บวกหลัก10ล่างคูณ2บวกหลักหน่วยล่างเท่ากับ x บวก7บวก1ดังนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูสถิติในงวดต่อไปซึ่งการคำนวณของ งวดก่อนๆหน้านะบางทีอาจจะมี ทั้งมา1ตัวทั้งมา2ตัวบ้างประปรายอย่างเช่นนะคะ1ธันวา65คำนวณได้6 3 4 4มาหลักหน่วยล่าง นะ16ธันวา65คำนวณได้8 5 6นะคะ ออก58มี8กับ5มา10หน่วยล่าง30ธันวา65คำนวณได้7 4 5ถัดมา17มกราออก47ก็มาทั้ง7และ4 4 7นะคะ ต่อไป17มกรา66เนี่ยเราคำนวณได้290ค่ะออก92ก็มา2กับ9มา10หน่วยล่างนะ ต่อไป นะคะ1กุมภานะคำนวณได้071ออก80 0มาหลักหน่วยล่าง16กุมภา66คำนวณได้856มา55 5มาเบิ้ล ถัดมา1มีนาคำนวณได้523ค่ะ ออก73 3มาหลักหน่วยล่าง16มีนา66คำนวณได้967ออก99 9มาเบิ้ล ถัดมา1เมษา66คำนวณได้071มา71มาครบมาคู่16เมษาคำนวณได้634ออก65 6มาหลัก10ล่าง2พฤษภา66คำนวณได้967ออก99มาเบิ้ลครบ10หน่วยล่าง ต่อมา16พฤษภาคำนวณได้290มา09มาครบคู่10หน่วยล่าง1มิถุนา66คำนวณได้301ก็มา ครบ2หลัก30 16มิถุนาคำนวณได้634ก็มา6หลักหน่วยล่างนะสำหรับท่านไหนที่อยากจะคำนวณย้อนไปดูคลิปวิดีโอในงวดก่อนได้เราคำนวณไปแล้วทีนี้เราจะมาคำนวณต่อ ต่อไป นะคะอย่างงวดนี้นะ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาออก 630 และ 62 ค่ะ เลข 2 ค่ะ มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง 31 กรกฎาคม 66 นะเราจะนำสูตรนี้มาคำนวณ ซึ่งสูตรคำนวณง่ายมากก็คือหลักร้อยดึงมา 5 บวกตำแหน่งหลัก 10 บนคูณ 4 3 4 12 พักไว้ บวกหลักหน่วยบนคูณ 2 0 คูณอะไรก็ได้ 0 หลัก 10 ล่างคูณ 2 2 6 12 แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างคือเลข 2 นำจำเพาะหลักหน่วยมารวมกันหลัก 10 เราไม่ต้องมองนะคะ5บวก2ได้ 7 7บวก2ได้ 9 9บวก2เป็น 11ดิฉันใส่ 1 ไปก่อน1บวก7ได้ 8 และ8บวก1ได้ 9 ดังต่อไปนี้นะ เพื่อนๆก็ลองนำไปคำนวณรีเช็คอีกทีหนึ่งก็ได้ 5บวกกับ 3 4 12 บวกกับ 0 บวกกับ 6 2 12 บวกหลักในล่างเลข 2 2บวก2ได้ 4 4บวก2ได้ 6 6บวก5เป็น 11 ใส่ 1 1บวก7ได้ 8 และ8บวก1ได้ 9 อันนี้ก็คือเด่นล่างระยะยาวเก่าค่ะ ที่ลงไปแล้วงวดที่แล้วนะ เราก็มาคำนวณต่อในงวดถัดไป 31 กรกฎาคม 66 นะคงจะไม่เลื่อนมา 30 เนาะคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าเดี๋ยวรอดูลอตเตอรี่เขาออกจริงก่อนนะคะ แนวทางเพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ